ลลิสามโนบาลเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนะครับ เมื่ออยู่บนเวทีเธอคือราชินีผู้สง่างามและเฉิดฉาย แต่พออยู่ในสนามเอมิเรตสเตเดียมเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เธอกลับไม่ใช่จุดสนใจของแฟนบอลอย่างที่เราคาดกันครับลิซ่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ของกินเนสแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลก ที่เพิ่งเข้ามาเป็นพันธมิตรกับพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในฤดูกาลนี้นะครับ โดยเซ็นสัญญากัน 4 ปี และกินเนสก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อโปรโมทแคมเปญดื่มอย่างมีสติ โดยดึงเอาลิซ่ามาร่วมงาน ในฐานะที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดครับในช่วงการถ่ายทอดสดนะครับเราไม่ได้เห็นการแนะนำลิซ่าอย่างเป็นทางการเลย เธอสวมเพียงเสื้อยืดแขนยาวกระโปรงสั้นแล้วก็รองเท้าผ้าใบ ยืนท้าความหนาวอยู่ที่ข้างสนาม แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เธอเดินเข้าไปครับ ในขณะที่กำลังมีการประกาศรายชื่อผู้เล่น บางทีอาจจะมีการโชว์ตัวลิซ่าให้แฟนๆได้ฟินกันไปจนฉ่ำก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้นะครับ หน้าที่ของลิซ่าก็คือการนำเหรียญเสี่ยงแดนไปให้กับผู้ตัดสิน แม้จะไม่มีการแนะนำเธอกับกัปตันของทั้งสองทีม แต่ลิซ่าก็ยังคงยิ้มแย้มและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบมืออาชีพ ไม่ได้คิดว่าเมื่อเดินลงไปในสนามแล้วจะต้องได้รับเสียงกรี๊ด เพราะว่านั่นไม่ใช่เวทีของเธอครับ จากนั้นลิซ่าก็เดินออกจากสนามอย่างช้าๆ เพื่อให้ช่างภาพของกินเนสได้ถ่ายภาพของเธออย่างเต็มที่ ในการนำไปโปรโมทแคมเปญของแบรนด์ต่อไปครับ ซึ่งก็น่าจะมีแบบนี้อีกนะครับในเกมใหญ่ๆของพรีเมียร์ลีก ในทางกลับกันหากอยู่ในคอนเสิร์ตของลิซ่านักเตะทั้งสองทีมนี้ก็คงกรี๊ดกันลั่นฮอลล์เพราะว่านั่นคือที่ที่ลิซ่าจะได้โชว์ฟอร์มของเธอให้เห็นครับ แต่ในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับตัวเอกก็ยังคงเป็นนักเตะในสนาม ซึ่งฟอร์มการเล่นไม่สำคัญเท่ากับผลการแข่งขัน อาร์เซนอลเล่นได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่เมื่อกองหน้าเหมือนมีดไม่มีคม ผลการแข่งขันจึงไม่เป็นอย่างที่ดีแคนสไลด์บอกว่าทีมปืนใหญ่น่าจะยิงได้เกินครึ่งโหลด้วยซ้ำเมื่อดูจากโอกาสที่เข้าทำแต่ก็ยังดีนะครับที่อาร์เซนอลเอาชนะมาได้ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาได้โชคช่วยเยอะทีเดียวโดยเฉพาะประตูแรก ซึ่งเป็นลูกตีเสมอนั้น บอลโดนเลโดทรอสซาออกเส้นหลัง แต่ผู้ตัดสินมองว่าสเปอร์เป็นฝ่ายทำออก จึงกลายเป็นลูกเตะมุมซึ่งนำไปสู่ประตูสำคัญครับ จากนั้นอีกประตูก็มานะครับจากการเสียการครองบอลของอีฟบิซูมาตรงกลางสนาม แล้วก็ไปจบลงที่การยิงของทรอสซาให้อาร์เซนอลชนะไป 2-1 และยังคงมีความหวังที่จะขึ้นไปลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลครับ